สวัสดีครับ เช้าวันพฤหัสนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ เดือนสิงหาคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีกรุง ชาแนลนะครับผม วันนี้ก็ตอนเช้าๆก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาเลาะชมวิวชมบรรยากาศกันนะครับผม ชมท้องฟ้าสวยๆนะครับ แล้วก็วิวสวยๆนะครับผม ถนนโล่งๆนะครับ วันนี้มาเลาะแถวแถวบ้านน้องครูเนาะ นะครับ แถวบ้านน้องครูไปบ้านน้องตะเสียงนะครับ วันนี้วิวสวยนะครับ ท้องฟ้าก็ สวยนะครับ ถนนก็ โล่งนะครับผม วันนี้บรรยากาศแจ่มใสนะครับ ออกจากบ้าน <coughs> น้องครูเนาะ นะครับ ไปบ้านน้องตะเสียง ออกจากบ้านน้องตะเสียงก็ เข้าบ้านที่นุ่มนะครับผม ขอบคุณนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับผมขอบคุณที่เข้ามาดูรับ ไลฟ์สดย้อนหลังนะครับผมเนาะ นะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมเนาะ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็ขอ จบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอให้เพื่อนๆทุกทุกท่านที่เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังเนาะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะครับความเจริญนะครับคิดสิ่งไหน นะครับก็ขอให้สมมุ่งมั่นนะครับ ปรารถนา ในหน้าที่การงานนะครับผมขอให้ทุกๆท่านจงร่ำร่ำรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ได้ลงคลิปใหม่ๆอีกต่อๆไปนะครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็ขอลา ทุกๆท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ